สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรารัตน์ ศรีสวัสดิ์ ชั้นม.3/8 เลขที่31จะมาสาธิตการใช้เครื่องมือในงานช่าง การวัดนะคะเราก็จะวัด 33 เซนติเมตร
วิธีการเก็บรักษาทำความสะอาดทุกครั้งชโลมน้ำมันตรงชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเพื่อป้องกันการเกิดสนิม ข้อควรระวัง
แล้วให้เราปล่อยตลับเมตร
ระวังของแข็งหรือของมีคมขูดบนหน่วยวัดอาจทำให้หน่วยวัดเลือนหาย
ช้าๆ แล้วก็จะใช้ตัดไม้ที่เราวัดเมื่อกี้
วิธีการเก็บรักษา นำน้ำมันมาทาเพื่อป้องกันสนิม เก็บใส่กล่องเพื่อป้องกันความชื้น ข้อควรระวัง ใช้อย่างระมัดระวัง ทำให้ไกลจากเด็ก เพราะเลื่อยมีความคมมาก อย่าให้เด็กใกล้เลื่อยโดยเด็ดขาด
ค้อนนะคะเราก็จะใช้ตอก
วิธีการดูแลรักษาเมื่อใช้งานเสร็จ ควรเช็ดทำความสะอาดและทาน้ำมันที่หัวค้อนเพื่อป้องกันสนิม อย่าให้เด็กเล่นตามลำพังโดยเด็ดขาด
4การไข
วิธีการเก็บรักษาเช็ดทำความสะอาดหลังใช้งาน หลีกเลี่ยงการใช้ประแจที่ขนาดใหญ่กว่า ข้อควรระวัง อย่านำไขควงไปใช้ผิดประเภท เช่น นำไปแกะสลักหรือแทงวัสดุ
ผังข้าวนะคะ
วิธีการเก็บรักษา เช็ดทำความสะอาดหลังใช้งานเสร็จทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการใช้ประแจที่ขนาดใหญ่กว่า ข้อควรระวัง อย่านำไขควงไปใช้ผิดประเภท เช่น นำไปแกะสลักหรือแทงวัสดุ หรือแม้แต่ใช้เป็นอาวุธทำร้ายคน
เจาะนะคะ
เช็ดทำความสะอาดชโลมน้ำมันเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ระวังความร้อนจากเด็กที่เจาะ อย่าให้เด็กเข้ามาใกล้